โอเค โอเค ไปล่าสุสานกันต่อนะ เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าไส้กรอกใช้อะไรบ้างนะ น่าจะเป็นเนื้อนะ ไส้อั่วมีละ ไป ลุย ผมสำรวจยังไม่หมดเลยนะ ฐานตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนู้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ก็ใกล้หมดแล้ว ดูแผนที่แป๊บ ตรงนี้น่าจะตันนะ ตรงนี้น่าจะมีแค่2สุสานนะ อุ๊ย ไงจ๊ะน้องปริง เอ๊ะโชว์ เก็บเนื้อปริงกันฮะ ก็ว่ายน้ำ ไม่อยากว่ายน้ำที่สุดเลย มาแล้ว วิเศษว่าจะหมด มาเลยน้อง พร้อมแล้ว ยิง แตกไป มาแล้วฮะ ล่าสุสานกันรัวๆฮะ จังหวะนี้ โอ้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 ตุก เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ไปตรงนี้กัน ต้องพกดาบติด เฮ้ย ใครยิงอะไรวะ เดี๋ยว เสียงปลิง มันมีการย่องครับ เข้าไปทำลาย เข้าไปทำลาย ไปทำลาย อุ๊ย อุ๊ย นี่ โอ้โห ติดบล็อก แต่ก็ยัง ไหวน้อง ยังไหวไอ้น้อง ยังไหวไอ้น้อง อุ๊ย พอเลย นี่ มา เฮ้ย อย่า ใจเย็น ขอบัฟแป๊บนึง เพิ่มพลัง ไว้แน่จริงมาดิเฮ้ย แน่จริงมาดิเฮ้ย วู้ อุ๊ย แรงเกิน แรงเกินพ่อ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ย วิ จะตายเอา อุ้ย ฮ่า เรียบร้อย ล่วงไป เอ้ย ตายได้ไงวะ โอ้ นักธนูมันแรง ไม่เป็นไรครับเกิดใหม่ <laughs> เลือดมีไหมก็ไม่มี แต่ใจเราได้ไอ้น้อง โอ้โหเลือด14พ่อเอ้ย จะไหวปะเนี่ย ต่อทีเดียวนี้แตกเลยนะ ลิง แล้วตายไหนเอาตายหลังด้วย อย่างชอบเลย ที่ใกล้ๆมีให้ไปไม่ไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่ายิงกูนะ14นี่อาจจะมีแตกอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ รู้ดีจังละพ่อ หมอบก่อนฮะ หมอบก่อนฮะจังหวะนี้ แล้วค่อยย่องเข้าไป เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยพักก่อน ฮือ ทำการใส่ชุดทุกอย่างกันฮะ วันนี้ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> หลบไปก่อน หลบไปก่อนพ่อ หนูยังไหวพ่อหนูยังไหว พี่เองทำอะไรกับข้าไอ้น้อง เว้ยเว้ยนั่งเฮ็ดหยังล่ะ การ นี่ไง ล้างแค้น มันคือศึก ที่เราต้องล้างแค้นกันไอ้น้อง อุ้ย ลูกธนูอย่างดี โอเคฮะ ใช้ได้ ทองสำริดเหรอ เอ๊ะไม่เป็นไร โอ้พ่อ เดี๋ยวไปล่าสุสาน สารอยู่อีกที่นึงโอเคมีไฟด้วยอ่ะ จะลองธนูใหม่ดีป่ะวะ ใจก็อยากลองอยู่นะ เป็นไรฮะทดสอบ หนึ่งดอก แตก เฮ้ยมันเกิดอันแน่ จุ จุอ้าวไม่แตกด้วย แอนเดอร์ซินแจก500ไม่แตก อยากเก็บสุสานไว้จังเลย เก็บสุสานไว้จังเลย โอเคอะไร ประเดิมสุสานใหม่กันฮะ ไปแล้วจ้า เชื่อ อันแรกประเดิมด้วยเห็ดก่อน เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาไม่มีฮะ อุ้ยพ่ออะไรวะน่ะ เดี๋ยวกินยาครับ เรา ค่อนข้าง อา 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 อุ้ยพ่อโอ้โหออกเลย อุตส่าห์เตรียมดาบ ไม่เราต้องกลับลงไป มาเองมามาพ่อมามาพ่อมา ลงสลามอะเล่นหมดอะจังหวะเนี้ย เอาไปดูห้องแรกกันเลยฮะ โอ้โหถือว่าประเดิมถือว่าประเดิมถือว่าประเดิม แตกไปก่อนแล้วกันเราอะโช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 ะ สายปั๊มเห็ดในตำนานนะมาแล้ว กระดูกโอ้โหพ่อเยอะจังนะ กระโหลกไม่เอา ปั๊มของในสุสานโอ้โห มาถึงก็เปิดมา แจ๋วมากไม่มีที่ไว้ เนื้อปริงเนื้อปริงเนื้อปริงโยนไปก่อน เก็บ ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลับมาเอานะจ๊ะ เนื้อสลามผมว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรอะนะ ยังไม่เอาดีกว่า โอเค ประเดิมไปที่ห้องฝั่งนี้ก่อนเลยแล้วกัน ขุดฮะ นี่เรามา ล่าสุสานกันยาวๆนี่จ้ะ ล่าสุสานพร้อมหาแร่เหล็กมัน เราต้อง ทำการเอาแร่เหล็กเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วว่าไงไอ้น้อง ปิดทำไมล่ะพ่อเอ้ย ขวาเต้นแรกไปทาง สุดจะทน เตอร์ขุดดิ นี่ไง ประเดิมมาอีกชุดหนึ่งอ้าวสวย เปิดช่องแบบนี้ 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 มาเด้ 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 ขอชาร์จ energy แป๊บ พ่อเยอะจังนะเยอะจังนะพ่อ ประเดิมไปหนึ่งดอก ดอกที่สอง ดอกที่สาม สี่ดอกเอ้ยยิงไปไหน จุ๊บนี่ไงดอกหนึ่ง ร่วง เรียงลูกธนูใหม่ ขอลองใช้หน่อยแล้วกัน ลูกธนูเขียวเนี่ย ดูซิมันจะเวลิกูดแค่ไหน จ้วโอ้โห ไฟเขียวขึ้นฮะ อ๋อ <laughs> สลาม ผมว่าไม่ไหวแล้วนะขุดเลย ไป ไปแน่จริงมาแน่จริงมา แน่จริงมา เจอขุดฮะ ให้เฮี้ยนเลย ทำการประเดิม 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 เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ ไม่รู้เลยนะ ได้อะไรไปมั่งนะ อ๋อ ถ้วยรางวัลเหรอ อุ้ยเห็ดจะหมดนะ ขุดต่อ เรานักล่าสุสานฮะ นักล่าสุสานแตก เปิดประเด็นมาที่สุสานแรกนะจ๊ะ ขุดไปยาวๆไปยาวๆ ของเต็มเลยก็ไปเก็บก่อนนะจ๊ะ งั้นก็ฝากกล่องเดี๋ยวกลับมาเอาทีหลัง ไส้อ่ะ ยาวยับยับยาวยับยับ โอ้ยเฮี้ยนเลยจ้าสุสานโอ้ยเออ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  เฮ้ย โอ้ โอ้โหพ่ออะไรวะเนี่ย ประเดิมอุ้ยเออ เออ ดูความแม่นพี่ก่อนน้อง ดูความแม่นพี่ก่อนน้อง อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย ชัว ชัว ชัวเฮ้ย พ่อ ขอแม่นๆหน่อยพ่อ เพี้ย ลูกหนูใกล้หมดแล้ว ไม่ไงล่วงไป โอ้ย ใจเย็นพ่อ โอ้ มือไม้สั่นหมดเลย เงินม็อบนี่ไงหนึ่งดอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดพิษลืมโอ้โหไม่ได้กินยา โช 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 โอเคน่าจะหมดละ การกระโดดไป เปิดโล่มาแล้วฮะ เก็บไอ้นี่ก่อน อุ้ยอุ้ยพ่อโอ้ยอย่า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  ทำไรทำไร ทำไรเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น อุ้ยโอ้โหแม่งยิงแม่นด้วย ใจเย็นสิ โอ้ย วันหลังยับเลยเว้ย วิ่งกันละจ้ะ หนีธนูได้ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะจ๊ะน้องๆ มา พร้อมละ ลงมา ลงมาดิเฮ้ย ไอ้เวรนี่ยังไงวะเนี่ย ชัว ชัว เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหจะแตก เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว มาดิ โอ้โห โอ้โห มือยิงอันดับหนึ่งฮะเจอกัน สองนักธนูเจอกันเรียบร้อย ขออนุญาตนั่งหน้าสุสานกันนะจ๊ะ เอาเลย เปิดทิ้งไว้กัน เห็นอะไรว่าแวบ ว่าไงน้อง อุ้ยเออฮะพ่อ ไม่ได้เลยนะเราอ่ะ ไม่ ไม่เฮีย นักธนูระดับ professional เอาอีกแล้ว ข้างบ้าน ว่าไม่ไง วิ่งมาก็พอดีอะจ้ะ จัว จัว จัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยติดพิษลืมกินยา ตายเอานั้นนะ ชัวอะไรจ้ะยิงแล้วหนี ยิงแล้วหนี มีนักธนูด้วย วะ รอฟื้นจะฟื้นมั้ยเนี่ย วะ ขอหน้าที ขอหน้าที ไม่ไหวแล้วจ้าธนูพิษน่าจะใช้ไม่ได้ผล ธนูธรรมดาได้ผลแน่นอน 100% ว่าไงล่ะพ่อ ขอยิงหน่อยดิ ไม่แตกเดี๋ยวจัดให้มา มาแล้วจ้ะชัวชัว ไปไหนแล้วจ้ะน้อง เมดูซ่า ตีนี่ทิ้งตีนี่ทิ้งอ้าวฮือ อุ้ยเหี้ย มาเลย มาเลย มาน้อง ไม่เข้ามาด้วยอ้าวสวย ชอบเลยแบบนี้ ชอบเลยแบบนี้ หือ อัว <laughs> ตามไปยิงเขาอีกเหรอทั่ว ทั่ว ทั่ว ไหนพ่อ ไปไหนพ่อนี่ เรียบร้อยร้อยเรียบ โอ้โหยอุ้ย ชัวนี่ไง นักธนูอันดับหนึ่ง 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 ฝั่งนู้นคืออะไรไม่รู้ รู้แต่ฝั่งนี้มา ชัว ออกมา จีหมดฮะ เห็ดเหลืองใกล้หมดแล้ว วิ่งผ่านมีแตกอ่ะมา วิ่งผ่านมีแตก โดนอะไรวะเนี่ย วิ่งผ่านมีแตก บอกแล้วว่าวิ่งผ่านมีแตกไอ้น้อง เฮ้ยโอ้โห แม่นเหรอเราอ่ะ หัวธนูด้วย กูว่าไม่ มา วิ่งผ่านแตกนะ วิ่งผ่านแตกนะ ชัว ไม่ไหวแล้วนะ ชัวอ่ะยิงเสร็จอย่างเงี้ยสวยเสร็จโจรเสร็จโจร มาดิอ่ะ มาดิอ่ะ เอาฟันโดนมาล่ะ เฮ้ย ไม่ทำอย่างนี้ล่ะ มาดิเอ้ย ตีแตกเลย อุ้ยไปแล้วจ้ะไม่อยู่แล้วจ้ะโอ้ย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  <laughs> เกือบแตก เกือบแตกแล้วอ่ะเมื่อกี้ ไม่ไงยิงไอ้นี่ก่อน เปิดไอ้นี่ไปก่อนหนึ่งดอก เห็ดสดมากค่ะ <sighs> เกือบตาย ชัว ชัวอุ้ย แม่นจังอะพ่อ ไม่ไงหนึ่งเม็ด ลงมา วิ่งผ่านความเกลียวกลาด ไม่ไหวแล้วนะ อันแน่ อย่ากระตุกสิ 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 นี่ไงเจอเบาะแสแล้ว โอเค เรียบร้อยฮะ ในที่สุดเราก็เจอสักทีเบาะแส หลังจากค้นหามานานแสนนาน อะไรครับเนี่ย อ้าวถ้วยรางวัล หมอบลาล่ะ กดไม่เสร็จเลย ดันลูกไฟนะ คือดันที่เรา ปักของไว้เยอะมาก อีกแอกใกล้เสียแล้ว ใกล้เสียแล้ว ผมต้องกลับไป เสียหมด ไม่ถึง จุดสุดยอดเลย มูลค่า8โอเค ไม่มีอะไรตรงนี้ นะ โอเค ฝั่งนี้มีอะไรไหม น่าจะมีแหละ ทอง นี้ไม่น่ามี เอ๊ะ ไม่มีละ โอเคครับวันนี้ก็ ผมลง stream กันนะโอเค